คุณกำลังติดอยู่กับความรู้สึกที่ว่าคุณดีไม่พอเกือบซะทุกเรื่องที่คุณทำหรือเปล่าครับ หลายครั้งนะครับ ที่เราเนี่ยมักไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง ดูถูกตัวเอง ไม่มั่นใจตัวเอง มักตั้งความหวังกับตัวเองไว้สูงมากๆ และมักเอาตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นพอเปรียบเทียบเราก็ยิ่งมองเห็นตัวเองเนี่ยเล็กลงขึ้นเรื่อยๆ และมันก็ทำให้เกิดหลากหลายปัญหาครับ ที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่มั่นคงในจิตใจของเราเอง จนกลายเป็นความรู้สึกที่ว่าตัวเองนั้นมันดีไม่พอจริงๆ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ เคยตั้งคำถามในใจแบบนี้ไหมครับ ว่าเมื่อไหร่เราจะหยุดคิดว่าตัวเองเนี่ยดีไม่พอสักที สวัสดีครับ และคุณกำลังฟัง Henry Ping Podcast Podcast Feel Friend และก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอสวัสดี Subscriber ทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็คุณผู้ฟังหน้าใหม่ทุกท่านเช่นกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากจะขอคุณผู้ฟังเนี่ยช่วยกดติดตามช่องของ Henry Ping Podcast เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ และเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เอาละครับ จากที่เกริ่นไว้ข้างต้นนะครับ คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่า การคิดในเชิงลบแบบนี้เนี่ยครับ ที่เราดูถูกตัวเอง เรารู้สึกเราไม่เห็นคุณค่าตัวเองเนี่ย มันจะลังทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเติบโตได้ครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมี 5 วิธีนะครับ ที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยเอาชนะความคิดลบที่มีต่อตัวเองจนกลับมาเชื่อมั่นในตัวเอง ให้คุณค่ากับตัวเอง และสามารถทำให้ตัวเองมีความสุขได้อีกครั้งครับ ซึ่งผมได้รวบรวมจากหนังสือต่างๆ บทความจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็จากประสบการณ์โดยตรงของผมเองด้วยนะครับ มาเริ่มที่วิธีแรกเลยนะครับ ก็คือ ฝึกให้ความเห็นอกเห็นใจตัวเองครับ นี่เป็นสิ่งแรกเลยนะครับ ที่เราควรจะต้องฝึกฝน เพราะหลายครั้งนะครับที่เรามักมองข้าม และไม่เห็นอกเห็นใจตัวของเราเองครับ หลายต่อหลายครั้งเนี่ยเรามักจะกดดันตัวเองด้วยการใส่ความคาดหวังสูงๆ ใส่ความสมบูรณ์แบบด้วยเวลาที่จำกัด และแทบไม่ให้โอกาสตัวเองได้พักเลยครับ และแน่นอนครับ เมื่อสิ่งที่คาดหวังเนี่ยมันไม่เป็นดั่งใจครับ เราก็มักจะต่อว่าตัวเอง ว่าทำไมเราเนี่ยมันดีไม่พอ บางทีนะครับ จนถึงขั้นตัดสินว่าตัวเราเองเนี่ยมันไม่เก่งจริงๆ มันคงทำอะไรที่ดีขึ้นกว่านี้เองไม่ได้ละ ซึ่งก็มีความหมายเป็นนัยๆครับว่าเราเนี่ยเริ่มรักตัวเองน้อยลงแล้วครับ แต่วันนี้นะครับผมอยากจะบอกคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับว่าไม่ว่าใครทุกคนนะครับที่เราจะเห็นว่าเขาเก่งหรือไม่เก่งก็ตามแต่นะครับ เขาล้วนต่างเคยมีความผิดพลาดมานับแล้วไม่ถ้วนทั้งนั้นครับ เพียงแค่ว่าเราเนี่ยไม่ได้เห็นทุกมุมของชีวิตแต่ละคนเท่านั้นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับการที่เราผิดพลาดเนี่ยครับมันก็คือการผิดพลาดเพื่อที่ได้พัฒนาต่อ เพื่อที่ทำให้เราเก่งขึ้นนั่นเองครับ ถึงจะล้มเหลวตอนนี้ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยมันก็ยังดีครับว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันก็ยังลองใหม่ได้เสมอ และแน่นอนครับเมื่อเราประสบกับความล้มเหลวเนี่ยครับ มันมี2ทางเลือกให้เราเลือกครับ คือ 1 ให้เราเดินต่อเพื่อลองใหม่ เพื่อหาความสำเร็จที่อยู่ข้างหน้า หรือ 2 เราจะหยุดอยู่แค่นี้ อยู่กับความล้มเหลวที่เป็นอยู่ณตอนนี้แล้วโทษตัวเอง แน่นอนครับ หากคุณฟังตรงนี้แล้วเนี่ยครับ คุณคงนึกอยากที่จะลองใหม่ ลองทดสอบไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะเจอความสำเร็จสิ่งนั้นใช่ไหมครับ ในทางกลับกันเนี่ย ผมอยากให้คุณมองอย่างนี้ครับ คุณยังโชคดีนะครับ ที่คุณมีเพื่อนที่เป็นตัวของคุณเองเนี่ย เขาคอยพาคุณไปที่นู่นที่นี่ที่นั่น ทำให้คุณมองเห็นสิ่งต่างๆ ทำให้คุณได้โอกาสในการลองทำสิ่งใหม่ๆ ถึงแม้วันนี้จะล้มเหลวครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อนคนนี้จะคอย support คุณเสมอ ไม่ว่าคุณอยากจะเดินออกไปคุยกับใครไปทำอะไร เขาจะพาคุณไปเสมอครับ คุณอยากจะมองเห็นสิ่งต่างๆ ฟังเสียงที่ให้ความรู้ เขาก็จะทำให้คุณได้เสมอครับ จงรักเพื่อนคนนี้ เห็นอกเห็นใจเพื่อนคนนี้ นั่นคือตัวคุณเองครับ ต่อไปนะครับ วิธีที่2ครับ เปลี่ยนความเชื่อของคุณครับ ทราบไหมครับว่าเพราะตัวเราเองเนี่ยนะครับพร่ำบอกกับตัวเองตลอดว่าเราเนี่ยไม่เก่ง ดีไม่พอ เรามักพูดในแง่ลบให้กับตัวเราเองวนซ้ำไปซ้ำมาครับ แต่ผมอยากให้คุณลองนึกตามผมแบบนี้ครับว่า ลองนึกถึงเรื่องที่คุณถนัดครับ เชื่อไหมครับว่าเรื่องที่เราถนัด เรื่องที่เราเก่ง เรื่องที่เราภาคภูมิใจในตัวเองทุกเรื่องเนี่ยครับ หรือเรื่องที่เราทำได้ดีเนี่ยครับ มันจะมีสิ่งบางอย่างที่มีเหมือนกันในเรื่องนั้นก็คือ ความมั่นใจ ความเชื่อในตัวเองครับ ว่าเราทำมันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ เราจะไม่สามารถทำอะไรได้ดีเลยครับ ถ้าเราไม่มีความเชื่อว่าเราจะเก่ง หรือเราจะทำได้ ดังนั้นครับ belief system ของเราครับ มันจะจำเสมอเมื่อเราพูดกับตัวเอง และหากถ้าคุณพูดในด้านลบกับตัวเอง คุณเชื่อว่าคุณเนี่ยเป็นคนไม่เก่ง คุณไม่พร้อม คุณไม่มีความเชื่อความมั่นใจอะไรในตัวเองสักอย่าง สิ่งนั้นมันจะเกิดขึ้นกับคุณครับ แต่ในทางกลับกันครับ ผมอยากให้คุณเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองครับ เชื่อว่าเราเนี่ยจะสามารถทำมันได้ แต่มันก็มีโอกาสที่จะล้มเหลวได้ ล้มเหลวก็ไม่เป็นไร ก็ลองใหม่ เพราะล้มเหลวคือกระบวนการที่เกิดขึ้นในการเรียนรู้ ทุกครั้งที่เรามีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆขึ้นมาครับ ไม่ว่าจะเป็นการทดลองต่างๆ มักมีการล้มเหลวเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ถ้าถามว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์หรือนักวิจัยต่างๆ เขาไม่ล้มเลิกครับ เพราะเขารู้ว่านั่นเป็นแค่วิธีที่มันไม่สำเร็จนั่นเองครับ เขาก็แค่ค้นหาต่อไปลองต่อไป จนสักวันหนึ่งครับ มันก็จะเหลือวิธีที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จนั่นเองครับ และต้องบอกแบบนี้อีกครับว่า ความเชื่อเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงเสมอไปครับ มันไม่ใช่ความจริงที่จะตัดสินว่าคุณเนี่ยไม่ดีพอ เพราะความเชื่อคือความเชื่อ ซึ่งมันเป็นแค่ความคิดเห็นของตัวคุณเองเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จงอย่าให้ความคิดเห็นที่เกิดขึ้นในตัวคุณ ที่คุณเรียกมันว่าความเชื่อครับ มาทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถไปไหนต่อได้ หรือมองตัวเองในแง่ไม่ดีนะครับ และตอนนี้ครับเป็นเวลาที่ดีครับที่เราเนี่ยจะเริ่มให้คำชมในเชิงบวกให้กับตัวเองบ้างครับ แน่นอนครับว่าการเริ่มแรกมันอาจจะรู้สึกไม่ค่อยถนัดครับ มันอาจจะรู้สึกแปลกๆกับคำพูดที่ไม่เคยชินในเชิงบวกที่เราจะพูดให้กับตัวเองสักเท่าไหร่ครับ และในขณะที่ลึกๆนะครับผมยังเชื่อว่าเราเองก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเราเองเนี่ยมันก็ยังดีไม่พอจริงๆแต่เชื่อไหมครับพอเราค่อยๆป้อนความรู้สึกเชิงบวกคำพูดในเชิงบวกเหล่านั้นนะครับลงไปเรื่อยๆนะครับชื่นชมตัวเองให้กำลังใจตัวเองทุกๆวันครับ นานเข้าเรื่อยๆคุณจะเริ่มเชื่อในคำพูดในเชิงบวกของเราเหล่านั้นครับ และมันจะเริ่มสร้างสิ่งดีๆเข้ามาในระบบความเชื่อของคุณนั่นเองครับผมอยากให้คุณลองเริ่มแบบนี้ครับว่าลองจดบันทึกสิ่งที่คุณเนี่ยกำลังมีความคิดเชิงลบต่อตัวเองครับในทุกครั้งที่คุณมีความคิดเชิงลบโผล่ขึ้นมาครับลองเขียนมันลงไปครับอย่างน้อยนะครับ มันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยรับรู้แล้วก็ระมัดระวังในความคิดเชิงลบของคุณเนี่ยได้มากขึ้นครับเมื่อจบ1วันครับผมก็อยากให้คุณเนี่ยลองกลับมาอ่านความคิดเชิงลบของคุณครับว่าคุณเนี่ยมีคำพูดอะไรที่ทำให้คุณเนี่ยมีความคิดที่ไม่ดีต่อตัวเองหรือโทษตัวเองบ้างครับและหลังจากนั้นครับให้ลองขีดค่าทีละข้อครับแล้วเขียนคำพูดในเชิงบวกที่คุณจะพูดให้กับตัวเองในสถานการณ์นั้นๆแทนครับแน่นอนครับถ้าหากคุณเนี่ยยังคิดไม่ออกนะครับคุณลองนึกว่าตัวคุณเองเนี่ย คือคนที่คุณกำลังรักมากๆครับ คุณจะให้คำปรึกษาเขายังไงครับ คุณจะให้กำลังใจเขายังไงเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยผ่านเรื่องเรื่องนั้นเนี่ยไปได้มีความคิดหรือความรู้สึกเชิงบวกอะไรที่คุณอยากจะให้กำลังใจเขาครับคุณลองเขียนให้กับตัวคุณเองครับให้ทางออกกับตัวคุณเองเปรียบเสมือนกับคนที่คุณรักมากที่สุดนั่นเองครับเอาละครับผมจะลองยกตัวอย่างนะครับหากคุณกำลังคิดว่าเอ๊ะทำไมเราเนี่ยทำอะไรก็ไม่เคยประสบความสำเร็จเหมือนเพื่อนคนอื่นบ้างเลย ให้คุณลองขีดค่าคำนี้ออกนะครับแล้วเขียนแทนคำดีๆที่ว่า คุณเนี่ย รู้สึกภูมิใจและขอบคุณในความพยายามของตัวเองณวันนี้ครับ และเราจะไม่ยอมแพ้ และจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองและเราจะทำทุกวันนะครับ ให้ดีขึ้นดีกว่าเมื่อวานเสมอและอีกไม่นานเราก็จะประสบความสำเร็จในแบบของเราด้วยความมานะ ความขยัน ความใฝ่รู้ของเราครับ เราจะตั้งคำถามกับสิ่งที่เราไม่รู้เราจะเรียนรู้ เราจะแก้ไขปัญหาเราจะทำทุกอย่างให้ดีขึ้นกว่าวันนี้และเมื่อวาน และแน่นอนครับเมื่อเวลาที่เราเนี่ยรู้สึกทำอะไรไม่สำเร็จหรือว่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เราก็อาจจะเผลอใส่ความคิดลบๆนั้นเนี่ยครับเข้าไป แต่เชื่อไหมครับว่าถ้าเราเคยให้ความรู้สึกดีๆคำพูดดีๆกับตัวเอง เราเคยขีดความรู้สึกลบๆแบบนั้นนะครับออกไปและแทนมันด้วยคำพูดดีๆครับ ผมเชื่อว่าเราเนี่ยจะเริ่มมองตัวเองในแง่ดีขึ้นเรื่อยๆครับ และหลังจากนั้นเนี่ยพอเราพูดพูดพูดในสิ่งดีๆกับตัวเองหรือแก้ปัญหาในทางดีๆให้กับตัวเองอยู่เสมอครับ สุดท้ายเนี่ยมันจะกลายเป็นความเคยชินและเป็นความเชื่อใหม่ที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองครับและอย่างที่3ครับ ฝึกที่จะเป็นคนที่คุณอยากจะเป็นครับและนี่คือหนึ่งในวิธีที่เราจะเปลี่ยนตัวตนของเราเองครับมันเป็นไปได้ครับที่เราจะเปลี่ยนตัวตนของเราเพียงแค่เราครับเลือกที่จะเปลี่ยนมันครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยครับมีความรู้สึกอยู่ในใจ เรารู้ครับว่าเราเนี่ยอยากจะเป็นคนแบบไหน หรือถ้าคุณยังคิดไม่ออกนะครับ อาจจะนึกถึงคนที่คุณชื่นชอบก็ได้นะครับ พอเราได้เลือกว่าเราเนี่ยอยากจะเป็นคนประมาณไหนครับ และขั้นตอนต่อไปครับ เราก็แค่ลงมือทำครับ เริ่มทำตามในแบบของคนที่เราอยากจะเป็นครับ และเชื่อไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเราเองเนี่ยครับมีความสามารถมากๆเลยนะครับ มากกว่าที่เราจะคิดไว้อีกนะครับ ว่าเราจะสามารถเปลี่ยนตัวเราเองได้ และผมก็เชื่อเสมอนะครับว่าทุกคนเนี่ยครับ ไม่ว่าผมหรือคุณเนี่ยครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนแบบเดิมตลอดไปครับ จงอย่าปล่อยให้ตัวเองเนี่ยครับตกเป็นเหยื่อทั้งความคิดของตัวเองครับ ที่กดดันตัวเองเอาไว้ กดตัวเองเอาไว้ ให้ตัวเองเป็นแบบนี้ คุณเลือกได้ครับว่า คุณจะเป็นคนที่มั่นใจขึ้น คุณจะเป็นคนที่พูดจาฉะฉานขึ้น คุณจะเป็นคนที่ มีรอยยิ้มให้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวไกลตัว คุณเลือกได้ครับ ว่าคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ให้อภัยคนอื่นได้ง่ายขึ้น ให้อภัยตัวเองได้ง่ายขึ้น และผมเชื่อว่าคุณทำได้ครับ เหมือนอย่างตัวผมเองครับใน EP แรกๆเนี่ยก็อ่านหนังสือแบบโอ้โหแข็งทื่อเลยครับ แต่ลึกๆนะครับก็ยังมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอาจจะพูดได้เป็นธรรมชาติมากขึ้น พูดได้น่าฟังมากขึ้น และผมก็รู้สึกว่าผมดีขึ้นครับ แต่ก็ยังพัฒนาต่อได้อีก และผมก็คิดว่ามันเป็นแบบนั้นครับ และผมคิดเสมอครับว่าทุกอย่างที่ผมเนี่ยพัฒนาได้ นั่นเป็นเพราะผมเลือกครับ ผมเลือกและอนุญาตให้ตัวเองเนี่ย สามารถทำมันได้เสมอครับ ถึงแม้เราจะทำพลาดก็ไม่เป็นไร นั่นคือการเรียนรู้ และก็ได้อนุญาตให้ตัวเองเนี่ยครับ ได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ ได้พบเจอคนใหม่ๆ ได้มีโอกาสที่จะรับความสุขใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต ถึงแม้ครับว่าช่วงแรกๆเนี่ยที่เราเริ่มเปลี่ยนตัวเองเนี่ยครับ มันจะรู้สึกแปลกๆบ้างนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าพอเราทำมันไปเรื่อยๆครับ มันจะเริ่มชิน มันจะเริ่ม กลายเป็นตัวของเราเอง เราจะเริ่มมีตัวตนใหม่ กับความคิดที่เรามีต่อตัวเราเองครับ ไม่ต้องคิดมากครับ แค่ทำมันก็พอครับ แล้วอย่างอื่นมันจะตามมาเอง เพราะธรรมชาติของมนุษย์แล้วครับ เป็นเรื่องปกติมากๆเลยครับ ที่เวลาเราจะทำอะไรสักอย่างใหม่ๆเนี่ยครับ เรามักจะเริ่มจากความคิดก่อน และหลังจากนั้นครับ ความคิดจะพาเราไปสู่การลงมือทำต่อไป และสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นกับเราครับ โดยสรุปนะครับก็คือ ถ้าโดยปกติเรามักจะคิด แล้วก็ทำแล้วก็เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เราอยากจะเป็นใช่ไหมครับ ให้เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นในสิ่งที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงเลยครับ แล้วคุณก็ลงมือทำและสุดท้ายครับ ความคิดคุณจะเปลี่ยนไปครับ วิธีที่ 4 ครับ จงพาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี จริงๆแล้วครับ การที่เราเนี่ยอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดิมๆ มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ยากขึ้นครับ แต่มันจะดีกว่าครับ หากเราเนี่ยพาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ๆนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกเห็นคุณค่าของตัวเอง เห็นความภาคภูมิใจในตัวเอง เห็นแบบอย่างที่เราอยากจะเป็นได้ง่ายขึ้น มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ย พัฒนาและเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ เช่นอาจถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็นนักร้องที่เก่งๆนะครับ มีความใฝ่ฝันที่อยากจะร้องเพลง แต่คุณอยู่ในพื้นที่ที่มีแต่คนถากถางคอยดูถูก ไม่เคยให้กำลังใจคุณเลยแม้แต่นิดเดียวครับ มันก็อาจจะเป็นเรื่องยากนะครับ ที่เราเนี่ยจะเติบโตในสังคมในสิ่งแวดล้อมแบบนั้นได้ มันเหมือนกับต้นไม้ครับ ต้นไม้แต่ละต้นครับ มันมักจะเหมาะในการปลูกในแต่ละที่แตกต่างกันครับ ซึ่งเราก็เหมือนกับต้นไม้ต้นนั้นเหมือนกันครับ จงอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมกับคุณครับ และข้อ 5 ครับ ผมอยากให้คุณเนี่ยแบ่งย่อยเป้าหมายของคุณเองครับ และทำทีละเป้าหมายเล็กๆ เฉลิมฉลองทุกความสำเร็จที่เกิดขึ้นครับ หลายครั้งครับ เป้าหมายของเราเนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่มากครับ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องผิดที่เป้าหมายเรามีขนาดใหญ่นะครับ แต่บางครั้งครับ ถ้าเรามองเป้าหมายเป็นก้อนใหญ่ๆก้อนเดียวเนี่ยครับ เราจะรู้สึกท้อ รู้สึกไม่ไหว รู้สึกเหนื่อย รู้สึกอยากยอมแพ้ ทำไปเท่าไหร่ก็มองไม่เห็นเส้นชัยสักที และมันก็นำมาซึ่งความเหนื่อยล้าอาการแบบสู้ไม่ไหว จนบางครั้งนะครับ เราอาจจะถามตัวเองว่า เอ๊ะ นี่เราควรจะทำต่อไป หรือพอแค่นี้ดี และสุดท้ายครับ มักจะพออยู่แค่นี้นั่นเองครับ เพราะขนาดความฝันของเราเนี่ยมันใหญ่มากๆเกินไปครับ ผมอยากให้เราเนี่ยลองย่อยเป้าหมายให้มันเล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆครับ เล็กพอที่เราเนี่ยจะทำมันสำเร็จได้ง่ายๆในแต่ละวัน และมีความสุขกับทุกวันที่เราทำมันสำเร็จครับ การพูดแบบนี้ครับ อีกนัยหนึ่งครับ มันก็เหมือนเป็นการบอกตัวเองให้เรารู้จักที่จะวางแผนว่าเราจะเริ่มทำจากอะไรก่อนอะไรหลัง และความสำเร็จในงานชิ้นๆเนี่ยครับ หรือสิ่งนี้ที่เราอยากได้เนี่ย มันควรจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ที่มันจะเสร็จ เราจะเห็นภาพรวมและภาพย่อยครับ เวลาเราทำภาพย่อยเสร็จไปแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นครับ เราก็จะมีความสุขกับมัน แล้วก็เฉลิมฉลองกับมันทุกความสำเร็จย่อยๆที่อยู่ในความสำเร็จใหญ่ๆของเรา และเมื่อความสำเร็จย่อยๆเนี่ยครับ มันรวมกันมากพอเนี่ยครับ และจนครบทุกอย่าง มันก็จะกลายเป็นความสำเร็จก้อนใหญ่ของเราก้อนนั้นนั่นเองครับ อย่างที่เขาบอกนะครับ หากเราอยากจะกินช้างทั้งตัวเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องแบ่งเนื้อช้างเนี่ยให้กินในแต่ละวันให้ได้ครับ เราไม่สามารถกินช้าง1ตัวใน1วันได้ครับ การคิดแบบนี้ครับ มันจะมีความสุขตั้งแต่คุณเริ่มที่จะทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำแล้วครับ มันไม่ใช่มีความสุขหลังจากที่คุณทำมันสำเร็จครับ และทุกครั้งครับที่คุณทำเป้าหมายย่อยๆเนี่ยให้สำเร็จ มันจะค่อยๆเพิ่มความมั่นใจ เพิ่มความสำเร็จ เพิ่มความภาคภูมิใจให้กับตัวคุณเอง และคุณจะไม่รู้สึกแย่กับตัวเองอีกต่อไปครับ คุณจะค่อยๆมีความสุขกับมัน มีความสุขทุกขณะที่คุณได้เริ่มทำมัน ได้เริ่มเปลี่ยนแปลงมัน ของสิ่งเดียวกันครับ มีวิธีคิดและมุมมองที่แตกต่างกัน ความสุขมันก็แตกต่างกันเช่นกันครับ ไม่ว่าความสำเร็จนั้นนะครับ จะใหญ่หรือเล็กแค่ไหนครับ หมั่นเติมกำลังใจให้กับตัวเองเสมอนะครับ อย่าเพิ่งท้อนะครับ ต่อสู้มันไปเรื่อยๆครับ เพราะกรุงโรมนะครับ ก็ไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวเช่นกันครับ ความสำเร็จทุกอย่างต่างต้องใช้เวลาเสมอครับ จงอย่าให้ความสงสัยหรือความไม่มั่นใจต่างๆนะครับ มาฉุดให้เราเนี่ยเดินถอยหลัง จงเชื่อมั่นในตัวคุณเองครับ และเชื่อใจในความสามารถคุณค่าที่คุณมี ว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณเนี่ยบรรลุถึงเป้าหมายต่างๆในชีวิตตามที่คาดหวังไว้ได้ และจงเชื่อมั่นเสมอครับ ว่าตัวคุณเองเนี่ย สามารถเป็นในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นได้ครับ ผมขอให้คุณเป็นตัวละครหลักในเรื่องราวของคุณ เพราะไม่มีใครเล่นบทนี้ได้ดีเท่าตัวคุณเองแล้วครับ ขอบคุณที่อยู่รับฟังกันจนจบเลยนะครับ ขอให้คุณจงมีความสุขตั้งแต่วินาทีนี้ และตอนนี้เป็นต้นไปครับ และพบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีครับ